นะครับเพื่อที่
หนึ่งสองสามสี่ห้า
จะได้
กับผมพระมหาดิศักดิ์อุปวัฒโนนะครับขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ
ร่วมประกอบพิธี ใน
เด้อวันนี้เป็นบุญพิเศษนะครับ
พิธีสำคัญใน การนี้โดยเฉพาะนะครับ
เป็นพิธีมอบตาตั้งนะครับเจ้าคณะอำเภอและรองเจ้าคณะอำเภอนะครับอำเภอหัวตะพานจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ
จึงเรียกว่าเป็นส่วนสำคัญยิ่ง สำหรับลูกสามเณร ไปใส่นอกลูกสามเณรนะ
พระเดชพระคุณหลวงตาพระครูภาวนากิจจาทรนะครับ
นะ เออลูกสามเณร
ได้รับตาตั้งเป็นรองเจ้าคณะอำเภอนะครับ
ถึงเวลาแล้วก็นิมนต์ก่อนนะครับ
พระอาจารย์พระครูปิยวรธรรมนะครับหลวงพ่อพระครูนะครับ
ที่เดินทางมาแล้ว
ได้รับตาตั้งเป็นเจ้าคณะอำเภอนะครับและก็พระครูวิโรจน์วรานุกูลนะครับได้รับ ตำแหน่งนะครับรองเจ้าคณะอำเภอนะครับ เด้อนี่นะครับป้ายอยู่ด้านหน้านี่นะครับ ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ
ลูกสามเณรนะครับโรงเรียนบ่อชะเยงวิทยาทุกรูป
เด้อ นี่นะครับนี่
นะครับถ้าได้ยินเสียงนี้แล้วก็มารวมกันอยู่ด้านหน้าศาลาก่อน
เดินมาเห็นญาติโยมนะครับ เตรียมพวงมาลัยสวยๆนะครับ ก็เลยเดินมาถ่ายภาพนะครับ
อีกสักครู่จะได้
ขออนุญาตกล้องมันไม่ค่อยสวยนะครับเนี่ย
ตั้งแถว ถวายการต้อนรับ
มานั่งใกล้ๆกันเนี่ยมา
รวมไปถึง
นะครับญาติโยมคุ้มวัดเก่าภูดินถิ่นธรรมนะครับ
พระเถรานุเถระเจ้าคณะพระสังฆาธิการ
เตรียมทำพวงมาลัยสวยๆนี่นะครับทำไว้ตั้งแต่หลายวันแล้วนะครับเนี่ย
ที่ เดินทางมาถึงแล้ว
ก็จะได้ขนาดนี้นั่งจนหลังงอนะครับหันหน้ามาดูกล้องหน่อยเด้อนี่เด้อ
ลำดับต่อจากนี้ไปก็
ยิ้มเด้อยิ้มเด้อหนึ่งสองสามเก็บคนละสามพันเด้อ
จะได้มอบหน้าที่ ให้กับ พิธีกร
นะครับกว่าจะได้ขนาดนี้เด้อนะครับภาพนะครับนี่
ผู้ที่จะได้ดำเนินรายการ ใน
เฮ็ดดนบ่ได้นี่
พิธีสำคัญในวันนี้
เฮ็ดหมู่บ้านนี่เตีย
ได้ให้ท่านได้
จะคนเลยเฮ็ดน้ำกันเนี่ย
รับหน้าที่ต่อจากอาตมาภาพ
สามสี่คนเตียดูนะครับ
โอกาสนี้ก็ขอ เจริญพรเชิญท่านอาจารย์อภินันท์ภาคสุโภ รองผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคหัวตะพาน
กว่าจะได้ขนาดนี้นั่งจนหลังงอนะครับ เด้อขอให้งามเหมือนพวงมาลัยนี่เด้
ได้ทำหน้าที่ แล้วก็ได้ชี้แจง
อ เอาขออนุญาตถ่ายภาพนะครับเนี่ย
งานการสำคัญในวันนี้เป็นลำดับสืบต่อไปก็เจริญพรเชิญ
เด้อยังไม่ได้เดินขึ้นไปด้านบน ไปถ่ายเจ้าของพวงมาลัยให้แน่นอนถ่ายภาพนิ่งเด้อไป
กราบนมัสการ พระเถรานุเถระพระสงฆ์สามเณรที่เคารพอย่างสูง กราบเรียน
ขออนุญาตถ่ายภาพ
ท่านผู้มีเกียรติ
พิธีด้านบนนะครับ
พี่น้องพุทธศาสนิกชน ที่เคารพทุกๆท่าน วันนี้ถือได้ว่าเป็นมหามงคล สำหรับพี่น้องชาวอำเภอหัวตะพาน เนื่องในโอกาสที่ ประกอบพิธีมอบตราตั้งเจ้าคณะอำเภอ รองเจ้าคณะอำเภอหัวตะพานและเลขานุการ เจ้าคณะอำเภอหัวตะพาน ซึ่งลำดับขั้นตอนให้ขออนุญาตนำเรียน ให้ทุกท่านได้ทราบนะครับเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งนะครับไปจะถึงเวลา ฉะนั้นเพื่อให้เกิดความพร้อมความสงบและก็ที่สำคัญก็คือ
ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับบริเวณงานนะครับ
สิ่งต่างๆกำหนดการจะได้ขับเคลื่อน
อาจจะภาพไม่ดีเท่าไหร่นักก็ขอโทษขออภัยนะครับ
ไปในทิศทางที่ ถูกต้อง และเข้าใจเป็นอันหนึ่งเดียวกันนะครับ เวลา สิบสามนาฬิกาโดยประมาณนะครับ ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทายกทายิกาคณะสงฆ์พร้อมกันที่บริเวณมณฑลพิธี ซึ่งเบื้องต้นได้ขออนุญาตกราบเรียนเชิญทุกๆท่านนะครับด้านบนศาลาการเปรียญโดยเฉพาะท่านที่แต่งกายชุดสีกากีนะครับได้ขออนุญาตอยู่ด้านบนศาลาการเปรียญก่อน
สาธุสาธุ ครูบาอาจารย์นะครับนำเครื่องสักการะนะครับมาถวายแด่พระเดชพระคุณหลวงตานะครับ
เก้าอี้ยังว่างอยู่หลายที่นะครับดังนั้นท่านที่แต่งชุดสีกากี
อาจารย์พระครู
นะครับก็ขออนุญาตกราบเรียนเชิญด้านบนศาลาการเปรียญก่อนนะครับ
สุวรรณธรรมพรนะครับรองเจ้าคณะอำเภอพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ
เวลาสิบสามนาฬิกาประธานในพิธีก็คือท่านชนะชัชวาลวงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญประธานในพิธีได้เดินทางมาถึงบริเวณมณฑลพิธี หลังจากนั้นประธานในพิธีก็จะได้จุดธูปบูชาจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย พิธีกรอาราธนาศีลประธานสงฆ์ให้ศีล หลังจากนั้นพิธีกรอาราธนาพระสงฆ์และข้าราชการเข้าถวายสักการะ
วันนี้ลูกศิษย์ลูกหาของพระเดชพระคุณหลวงตาในสถานที่ต่างๆนะครับ
พระเดชพระคุณพระธรรมราชานุวัตรเจ้าคณะภาคสิบ
อาจารย์พระครู สิริปัญญาวิชัยนะครับเจ้าคณะอำเภอศรีสงคราม
ประธานในพิธี ตามลำดับประกอบไปด้วย
บ้านท่าบ่อจังหวัดนครพนมนะครับก็เดินทาง
พระครูสิริศิลวัฒน์รองเจ้าคณะจังหวัดอำนาจเจริญ
มาร่วมงานด้วยนะครับ
พระครูปิยวรธรรมเจ้าคณะอำเภอหัวตะพาน
เด้อนี่นะครับญาติโยมจะนำพวง
พระครูภาวนากิจจาธรรองเจ้าคณะอำเภอหัวตะพาน
มาลัยพวงดอกไม้นะครับมาถวายนะครับ
พระครูวิโรจน์วรานุกูลรองเจ้าคณะอำเภอหัวตะพาน
พวงมาลัยสวยเลยนะครับนี่ ญาติโยมจากคุ้มวัดเก่าภูดินถิ่นธรรมนะครับ
นายชนะชัชวาลวงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญ
เด้อ โอ้ยขอโทษขออภัยนะครับหาที่ยืนยากนะครับเนี่ย
นายเกรียงภูมินในอำเภอหัวตะพาน นายเอกสิทธิ์ดวงแก้วผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดอำนาจเจริญ นายวิสุทธิ์ดวงศรีมาวัฒนธรรมจังหวัดอำนาจเจริญและนายสำรองกันหารัตน์นายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองแก้ว หลังจากนั้น พิธีกรกับเรียนเชิญนายชนะชัชวาลวงศ์
ขออนุญาตถ่ายภาพบรรยากาศก็แล้วกันนะครับ
ผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญอ่านใบตราตั้ง
หลวงพ่อพระครู ปิยวรธรรมนะครับได้รับแต่งตั้งให้เป็นเจ้าคณะอำเภอหัวตะพานนะครับ
แต่งตั้งเจ้าคณะอำเภอหัวตะพาน นายเกรียงภูมินในอำเภอหัวตะพาน
เด้อลูกศิษย์ลูกหาก็ต่างนำเครื่องสักการะนะครับมาถวายแด่พระเดชพระคุณนะครับ
อ่านใบตราตั้ง แต่งตั้งรองเจ้าคณะอำเภอหัวตะพานทั้งสองรูปตามลำดับ
ต้องขอโทษขออภัย
นายเอกสิทธิ์ดวงแก้วผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนา
นะครับจำแต่หน้าได้นะครับ
จังหวัดอำนาจเจริญอ่านใบตราตั้งเลขานุการ
จำแต่หน้าจำแต่ครูบาอาจารย์ได้แต่ว่าชื่อนี่ต้องขอยกไว้ก่อนนะครับ
เจ้าคณะอำเภอหัวตะพานและเลขานุการรองเจ้าคณะ
เด้อ
อำเภอหัวตะพานทั้งสองรูป
อดีตสสสมหญิงบัวบุตรนะครับ
หลังจากนั้นพระเดชพระคุณพระธรรมราชานุวัตรเจ้าคณะภาคสิบ
ตอนนี้ยังเป็นสสอยู่นะครับเนี่ย เด้อนะครับ
มอบตราตั้งแต่งตั้งเจ้าคณะอำเภอหัวตะพานรองเจ้าคณะอำเภอหัวตะพานและ
ก็นำกระเช้า นะครับเครื่องสักการะมาถวายแด่พระเดชพระคุณนะครับ
เลขานุการพระสงฆ์เจริญชัยมงคลคาถา
โอ้ นะครับ
หลังจากนั้นพระเดชพระคุณพระธรรมราชานุวัตรเจ้าคณะภาคสิบกล่าวสมมุตินีคาถาถวายจตุปัจจัยไตรธรรมกรวดน้ำรับพรเป็นอันเสร็จพิธี
อาจารย์ หลวงพ่อพระครูสิริศิลวัฒน์นะครับเจ้ารองเจ้าคณะจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ
ฉะนั้น ในโอกาสนี้ได้ขออนุญาตกราบอาราธนาพระสงฆ์
เข้ากราบพระเดชพระคุณหลวงตานะครับ
สมณศักดิ์ ทั้งสิบรูปที่อาสมในเวลานี้ด้วยรับประกอบไปด้วยพระเดชพระคุณพระอุดมปัญญากรรองเจ้าคณะจังหวัดยโสธร
เด้อนะครับ ถือเป็นถ่ายบรรยากาศก็แล้วกันนะครับ
พระมหาคงกฎมังคลคุโรรองเจ้าคณะจังหวัดมุกดาหาร พระมหาสำลีกิติปัญโยเจ้าคณะอำเภอพนา พระครูปริยัติวรภาภิรักษ์รองเจ้าคณะอำเภอ
ขออนุญาตมาอยู่มุมนี้ก็แล้วกันนะครับเผื่อจะได้สะดวกนะครับ
ไทยเจริญ
เด้อนะครับ
พระครูอนุกูลวิหารกิจเจ้าคณะตำบลเชียงยืน
<laughs> อยู่มุมโน้นสงสัยจะผิดแล้วนะครับ
พระครูสุธรรมสารกิจเจ้าค ตำบลพิงใด พระครูปิยกิจสุนทรเจ้าคณะตำบลสร้างเกาะน้อย พระครูสุตตธรรมรังสีเจ้าคณะตำบลรัตนวรี
พระอาจารย์สการอรัญขิปปาพิญโยนะครับพร้อมด้วยญาติโยมญาติธรรมนะครับถวายพวงมาลัยงามๆนะครับแด่พระเดชพระคุณหลวงตานะครับเนี่ย
พระครูปริยัติสิทธิทูลเจ้าคณะตำบลหัวตะพานและ พระมหาเอกรัตน์เอกรัตโถเลขานุการรองเจ้าคณะจังหวัด
เด้อนะครับโยมเขามีฝีมือนะครับ
มหาสารคามทั้งสิบรูปที่อาสงในเวลานี้ด้วยครับขอกราบอาราธนาด้วยความเคารพ
ทำสวยเลยนะครับเนี่ย แต่มาอยู่มีภาพย้อนแสงนะครับ เด้อ
สำหรับ พระสงฆ์ในเขตการปกครองคณะสงฆ์อำเภอหัวตะพานเจ้าวาดวัดต่างๆขอกราบอาราธนาที่อาสน์ด้านข้างพระประธานนะครับทุกๆรูปนะครับในเวลานี้ด้วยนะครับสำหรับพระสงฆ์สามเณรที่มาร่วมพิธีทักษิณาขอกราบอาราธนา ด้านต่อจากอาสน์นะครับทุกๆนะครับที่ได้รับ
พออยู่มุมนี้เด้อจะพอดีถ่ายหลวงตามั้ง
นี้ด้วยความเคารพสำหรับท่านที่มาร่วมนะครับโดยเฉพาะท่านข้าราชการที่แต่งชุดสีกากีขออนุญาตกราบเรียนเชิญ
ครูบาอาจารย์ก็มากราบพระเดชพระคุณหลวงตานะครับ
ด้านบน เลยครับทุกๆท่านด้วยความเคารพและผู้มีเกียรติที่เคารพขออนุญาตกราบเรียนเชิญด้านบนศาลาการประเรียนก่อนนะครับเพื่อให้เต็มแล้วก็เกิดความพร้อมด้านบนนะครับสำหรับพี่น้องที่มาร่วม วันนี้เราเรียกว่ามาแสดงมุทิตาจิตถวายสักการะแสดงความยินดีกับพระครูปิยวรธรรมเจ้าคณะอำเภอหัวตะพาน พระครูภาวนากิจจาภรณ์รองเจ้าคณะอำเภอหัวตะพาน และพระครูพิโรจน์วรานุกูล รองเจ้าคณะอำเภอหัวตะพานซึ่งเรียกว่าเป็นมงคลอย่างยิ่งและก็ที่สำคัญเป็นพระมหาเถระที่พี่น้องพุทธศาสนิกชนในเขตหัวตะพานให้การเคารพสักการะ นี่คือสิ่งที่สำคัญสำหรับสิ่งที่พี่น้องพุทธศาสนิกชนที่ต้องได้รับทราบอีกส่วนหนึ่งนะครับสำหรับคุณสมบัติสำหรับ เจ้าคณะอำเภอนะครับตาม พระราชบัญญัติคณะสงฆ์ได้กำหนดไว้ว่าไม่ต่ำกว่าสามสิบพรรษาขึ้นไป และมีสมณะในเขตจังหวัดนั้นอันนี้ก็คือ การที่จะเป็นเจ้าคณะอำเภอหัวตะพานลำดับที่สองก็คือกำลังดำรงตำแหน่งรองเจ้าคณะอำเภอมาแล้วไม่ต่ำกว่าสองปีหรือกำลังดำรงตำแหน่งเจ้าคณะตำบล ในเขตอำเภอนั้นไม่ต่ำกว่าสิบปี นี่คือ คุณสมบัติของพระมหาเถระที่จะเป็นเจ้าคณะอำเภอ และก็มีสมณศักดิ์เป็น พระครูสังฆหรือเป็นพระคณาจารย์ชั้นตรีขึ้นไปหรือเป็นเปรียญธรรมสี่ประโยคขึ้นไปอันนี้คือคุณสมบัติของพระมหาเถระที่จะเป็นเจ้าคณะอำเภอรองเจ้าคณะอำเภออันนี้นำเรียนทุกท่านให้ได้รับท นะครับ
ครับผม
สำหรับระเบียบการปกครองคณะสงฆ์หรือว่ากฎมหาเถรสมาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหก นะครับว่าด้วยระเบียบการปกครองคณะสงฆ์การปกครองคณะสงฆ์นี้ก็จะแบ่งการปกครองเป็นทั้งส่วนกลางและส่วนภูมิภาคอันนี้คือสิ่งที่สำคัญในส่วนของภาคส่วนจังหวัดส่วนส่วนของตำบลนี่คือสิ่งที่พี่น้องได้รู้จักก็เรียกว่าเจ้าวาด เราเรียกว่าพระสังฆพระอธิการเจ้าคณะตำบลเราเรียกว่าเจ้าอธิการ และเจ้าคณะอำเภอเจ้าคณะจังหวัดเจ้าคณะภาคเจ้าคณะหนและ สมเด็จนะครับอันนี้คือ อันนี้คือลำดับที่พี่น้องนำเรียนพี่น้องให้ได้รับทราบนะครับเพื่อประดับความรู้ และที่สำคัญให้พี่น้องได้รู้จักว่าที่มาที่ไปเป็นอย่างไรนะครับสำหรับระเบียบคณะสงฆ์ ข้อที่สิบเจ็ดนะครับเจ้าคณะอำเภอมีหน้าที่ปกครองคณะสงฆ์ในเขตอำเภอของตนเองดังนี้หนึ่งก็คือดำเนินการปกครองคณะสงฆ์ให้เป็นไปตามพระธรรมวินัย กฎหมายกฎมหาเถรสมาคมข้อบังคับหรือระเบียบมหาเถรสมาคมคำสั่งมหาเถรสมาคม พระบัญชาสมเด็จพระสังฆราชและคำสั่งของผู้บังคับบัญชาเหนือตน สำหรับพี่น้องที่เป็นพุทธศาสนิกชนก็จะเข้าใจอย่างหนึ่งการประพฤติผิดกฎหมายก็จะมีบทลงโทษส่วนในทางพระธรรมวินัยการประพฤติผิดธรรมวินัยนี้ก็เป็นอัน ขาดจากความเป็นพระนะครับอันนี้คือนำเรียนทุกท่านให้ได้ทราบดังนั้นในช่วงนี้ได้ขออนุญาตกราบอาราธนาพระสงฆ์สมณศักดิ์เจริญชัยมงคลคาถาในพิธีมอบตราตั้งเจ้าคณะอำเภอรองเจ้าคณะอำเภอ อีกครั้งหนึ่งประกอบไปด้วย ลำดับที่หนึ่งพระเดชพระคุณพระอุดมปัญญาภรณ์รองเจ้าคณะจังหวัดยโสธร ลำดับที่สองพระมหามงคลมังคลคุโนรองเจ้าคณะจังหวัดมุกดาหาร ลำดับที่สามพระมหาสำลีกิติปัญโยเจ้าคณะอำเภอพนาม ลำดับที่สี่พระครูปริยัติบุรพาภิรักษ์รองเจ้าคณะอำเภอไทยเจริญ ลำดับที่ห้าพระครูอนุกูลวิหารกิจเจ้าคณะตำบลจิกดู ลำดับที่หกพระครูสุธรรมสารกิจเจ้าคณะตำบลเชียงใหญ่ ลำดับที่เจ็ดพระครูปิยกิจสุนทรเจ้าคณะตำบลสร้างเขาน้อย ลำดับที่แปดพระครูสุตตธรรมรังสีเจ้าคณะตำบลรัตนวารีลำดับที่เก้าพระครูปริยัติสิทธิวิบูลย์ เจ้าคณะตำบลหัวตะพานและลำดับที่สิบพระมหาเอกรัตน์ เอกรัตน์โถเลขานุการรองเจ้าคณะจังหวัดมหาสารคามขอกราบอาราธนาทั้งสิบรูปที่อาสน์ในเวลานี้ด้วยครับ
จะได้เตรียม ขึ้นเจริญชัยมงคลคาถาแล้วนะครับขออนุญาตถ่ายบริเวณรอบๆก็แล้วกันนะครับ
นะครับในขณะนี้พระสงฆ์สามเณรนะครับและก็ท่านผู้มีเกียรติ ได้ ขึ้นที่ศาลาการเปรียญนะครับขออนุญาตกราบเรียนเชิญทุกทุกท่านด้วยความเคารพด้านบนศาลาการเปรียญก่อนให้เต็มก่อนนะครับ หลังจากนั้นท่านผู้มีเกียรติก็ นั่งด้านหน้าศาลาการเปรียญซึ่งมีทางเจ้าหน้าที่คณะกรรมการได้จัดเตรียมเต็นท์ประรำพิธีไว้ด้านหน้ารอรับ รอต้อนรับสายทานศรัทธาของพี่น้องที่มาร่วม แสดงมุทิตาจิตถวายสักการะกับหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอรองเจ้าคณะอำเภอเลขานุการเจ้าคณะเจ้าคณะอำเภอและเลขานุการรองเจ้าคณะอำเภอ
ตามสบายแล้วเด้อ
ซึ่งได้ว่าเป็นมงคลอย่างยิ่ง สำหรับประวัติของหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอนะครับก็คือพระครูปิยวรธรรม ฉายากันตวิโรครับอายุหกสิบสี่ พรรษาสี่สิบสี่ วิทยาฐานะนักธรรมชั้นเอกวัดโคกเลาะนะครับปัจจุบันท่านดำรงตำแหน่งรองเจ้าคณะอำเภอหัวตะพานและเจ้าวาดวัดโคกเลาะตอนนี้ได้รับ แต่งตั้งให้เป็นเจ้าคณะอำเภอหัวตะพานนะครับสถานะเดิมของหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอ
พระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคุณนะครับพระราชปรีชาญาณมุนีนะครับเจ้าคณะจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ
ก็คือ ชื่อชวีนามสกุลเมฆเคน
เดินทางมาถึงแล้วนะครับนี่
นะครับเกิดเมื่อ
เด้อนะครับ
วันอังคารขึ้นหกค่ำเดือนแปดปีจอ
พระเดชพระคุณหลวงพ่อนะครับเมตตา
วันที่ยี่สิบสองกรกฎาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหนึ่ง
มาร่วมงานลูกศิษย์ลูกหานะครับ
บิดาชื่อนายเชย
แต่ว่ามันย้อนแสงนะครับภาพ
เมฆเคนมารดาชื่อ
ขอโทษขออภัยนะครับ
นางรอน เมฆเคน ที่บ้านเลขที่สี่สิบห้าหมู่ที่แปดตำบลหนองแก้วอำเภอหัวตะพานจังหวัดอุบลราชธานีในสมัยนั้น
หามุมที่จะยืน ยากพอสมควรนะครับ เด้อ
ท่านได้บรรพชาอุปสมบทเมื่อ วันเสาร์แรมหกค่ำเดือนสาม
พระเดชพระคุณหลวงตานะครับจะเข้าไปกราบคารวะนะครับพระเดชพระคุณ
วันที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์พุทธศักราชสองพันห้าร้อยยี่สิบสองณวัดโคกเลาะ
หลวงพ่อเจ้าคุณนะครับพระราชปรีชาญาณมุนีนะครับหลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ
ตำบลหนองแก้วอำเภอหัวตะพานจังหวัดอุบลราชธานี
เด้อ
โดยมีพระครูศรีเสตุวรคณา
ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ
ที่รับปัจจุบันพระเดชพระคุณพระราชปรีชาญาณมุนีเจ้าคณะจังหวัดอำนาจเจริญเป็นพระอุปัชฌาย์ มีพระอธิการเกาะประภากโร วัดโคกเลาะเป็นธรรมวาจาจารย์และพระอธิการผาขันติโตวัดหัวดง
ขอโทษนะครับภาพมันย้อนแสงนะครับ
ตำบลเพียงใหญ่เป็นพระอนุสาวนาจารย์ ส่วนวิทยาฐานะของพระครูปิยะวรธรรมเจ้าคณะอำเภอหัวตะพานพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสอง สำเร็จการศึกษา ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่จากโรงเรียนบ้านโคกเลาะตำบลหนองแก้วอำเภอหัวตะพานจังหวัดอุบลราชธานีและ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ สอบไล่ได้นักธรรมชั้นเอกวัดโคกเลาะตำบลหนองแก้วอำเภอหัวตะพานจังหวัดอุบลราชธานีในสำนักเรียนคณะจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ได้รับแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งรองเจ้าคณะอำเภอหัวตะพาน และพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในวันนี้ได้รับแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งผู้รักษาขออภัยครับให้ได้รับแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งเจ้าคณะอำเภอหัวตะพานนะครับถือได้ว่าเป็นมงคลอย่างยิ่งสำหรับพี่น้องชาวอำเภอหัวตะพานและพระสงฆ์นิกรชาวไทยพี่น้องชาวไทยพุทธศาสนิกชนที่เคารพทุกๆท่านนี่คือสิ่งที่สำคัญ หลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอก็จะดูแลการปกครองกิจการคณะสงฆ์ในเขตอำเภอหัวตะพาน ในส่วนต่างๆให้ขับเคลื่อนเจริญวัฒนา ถาวรในลำดับไปนะครับ ครับในขณะนี้ด้านบนศาลาการประเรียนก็ เหลือยังเหลือเก้าอี้อยู่บ้างนะครับขออนุญาตกราบเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติ พี่น้องพุทธศาสนิกชนที่เคารพทุกๆท่านนะครับ ตรงนี้ก็ใกล้ถึงเวลาเป็นอุดมมงคลให้ท่านได้นั่งที่เก้าอี้และอยู่ในความสงบนะครับการเดินผ่านมาผ่านไปซึ่งมีความสำคัญอย่างยิ่งโดยเฉพาะวันนี้ได้รับเกียรติอันสูงยิ่งจากท่านชนาถ ชัชวาลวงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญประธานในพิธีและท่านจินตนาชัชวาลวงศ์นายกเหล่ากาชาดจังหวัดอำนาจเจริญนะครับได้ ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีในวันนี้และนอกจากนั้นพระมหาเถระจากส่วนต่างๆนะครับในการปกครองคณะสงฆ์
ผู้ชายดูมันจะชันหน้าเหมือนกันนะ
ซึ่งมีความสนิทคุ้นเคยกับคณะสงฆ์กับหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอรองเจ้าคณะอำเภอ และพระสงฆ์ในเขตอำเภอหัวตะพานได้มารวมกันณที่นี้ถือได้ว่าเป็นมงคลนะครับการเห็นสมณะพราหมณ์ก็เป็นมงคลสำหรับพี่น้องเป็นอย่างยิ่งนะครับความรู้สึกชื่นชมยินดีภาษาพระท่านเรียกว่ามุทิตาจิตจิตอันประกอบด้วยความบันเทิงจิตอันประกอบด้วยความมีความสุขแสดงความบันเทิงความมีความสุขชื่นชมกับบารมีผมได้นำเรียนถึงทุกๆครั้งว่า คนรวยนี่วัดจากอะไร คนจนวัดจากอะไร คนมีวัดจากอะไรการมีอำนาจวัดจากอะไร แต่พระสงฆ์ถือได้ว่าเป็นผู้มีบารมี บารมีนี้สามารถทำได้ทุกอย่าง เสกอะไรก็ได้สร้างอะไรก็สำเร็จฉะนั้นการวัดความเป็นบารมีจึงเป็นสิ่งที่สำคัญ เราจะเห็นได้จากอย่างไรพระมหาเถระต่างๆขออนุญาตยกตัวอย่างหลวงพ่อคูณ บารมีของหลวงพ่อได้สร้างคุณประโยชน์ให้กับสังคมประเทศชาติอย่างสวยงาม หลวงพ่อรวย
อาจารย์บังกล้องผมมิดเลยเลยครับ
ได้สร้างคุณประโยชน์สังคมให้กับประเทศชาติอย่างสวยงามแม้ท่านจะมรณภาพจากไปแต่คุณงามความดีบารมีของท่านก็ยังคงอยู่นี่คือสิ่งที่สำคัญ
<laughs> บ่เห็นเลยนะ
แต่เราคนมีเงินเมื่อเงินหมดก็หมดเลยสร้างสิ่งไหนได้เงินซื้อได้ทุกอย่างไหมก็มีได้บ้างไม่ได้บ้างแต่บารมีนี้สามารถนำพาความเจริญนำพาสิ่งต่างๆให้เกิดความสมบูรณ์ฉะนั้นจึงเป็นสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่งเนาะก็ขออนุญาตชื่นชมยินดีนะ เรียกว่าแสดงมุทิตาจิตถวายสักการะกับ หลวงพ่อพระครู ปิยวรธรรมเจ้าคณะอำเภอหัวตะพาน พระครูภาวนากิจจาทร รองเจ้าคณะอำเภอหัวตะพานพระครูวิโรจน์วรานุกูลรองเจ้าคณะอำเภอหัวตะพานทั้งสามรูปและเลขานุการเลขานุการก็มีหน้าที่ช่วยกิจการงานคณะสงฆ์ในของ รองเจ้าคณะอำเภอเจ้าคณะอำเภอส่วนเจ้าคณะอำเภอก็ช่วยกิจการงานคณะสงฆ์จากหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภออันนี้คือสิ่งที่สำคัญการปกครองก็เช่นเช่นกันนะครับ ผมได้กล่าวอยู่คำหนึ่งว่าเมื่อเราไปที่ไหนโดยเฉพาะข้าหลวง นะครับใต้ร่มบารมีของพระองค์ท่าน ทุกคน ชอบสั่งสอนบุตรหลานว่า ทำอย่างไรก็ได้ให้ได้เป็นข้าหลวงทำอย่างไรก็ได้ให้รับใช้ใต้เบื้องพระยุคลบาทอันนี้คือสิ่งที่สำคัญผมจึงกล่าวว่าทำไมถึงอยากเป็น คนรับใช้ใต้เบื้องพระยุคลบาทเนื่องจากว่า นายจ้างของทุกๆท่าน ก็คือในหลวง หลวง นายจ้างคนนี้สมบูรณ์ที่สุด ไม่เคยเอาเปรียบท่าน เงินเดือนนายจ้างดูแลท่านอย่างดี ท่านจะไปอยู่มุมไหนของโลกของประเทศท่านสามารถเดินเข้าในโรงพยาบาลได้อย่างที่อย่างเต็มที่นายจ้างคนนี้ไม่เคย ผิดปิดปากบนไม่เคยไม่ตรงเวลาฉะนั้นนี่คือสิ่งที่สำคัญหลายท่านจึงมีความรู้สึกได้รับใช้ใต้เบื้องพระยุคลบาท เป็นข้าราชการในพระองค์ท่านรู้สึกมีความภาคภูมิปิติยินดีเป็นอย่างยิ่งฉะนั้นการทำให้พระสงฆ์นิกรของพระองค์มีความสุขการดูแลสุขทุกข์ให้พี่น้องประชาชนนี่คือสิ่งที่สำคัญท่านจะไปอยู่มุมไหน ในหลวงพ่อหลวงคนที่ดูแลท่าน ก็สามารถที่จะมองเห็นท่านได้ตลอดเวลาทำงานให้พระองค์ท่านให้พระสงฆ์นิกรของพระองค์ท่านมีความสุขในกิจการคณะสงฆ์ก็เช่นกันพระสงฆ์จะอยู่ตรงไหนก็ดูแลสุขทุกข์ของพี่น้องพุทธศาสนิกชนให้สมบูรณ์ให้มีความสุขเมื่อลูกของพระองค์มีความสุขพระสงฆ์นิกรของพระองค์มีความสุข พระองค์ก็มีความสุขด้วยอันนี้คือสิ่งที่สำคัญฉะนั้นวันสำคัญของชาติวันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์จึงเป็นสถาบันที่อยู่คู่กับสังคมไทยมาอย่างยาวนานอันนี้นำเรียนทุกท่านให้ได้เข้าใจได้ทราบได้เห็นว่านี่คือสิ่งที่สำคัญ ฉะนั้นทุกๆท่านคุณพ่อคุณแม่จึงสอนลูกสอนหลานให้ให้ได้เป็นข้าราชการเพื่อรับใช้ใต้เบื้องพระยุคลบาทของพระองค์ท่านเป็นสิ่งที่น่าชื่นชมและปิติยินดีและก็ที่สำคัญวันนี้หลายๆท่านแต่งชุดสีกากีสีกากีคือสีอะไร นี่คือสิ่งที่เราต้องคิดและตระหนักทุกครั้งว่าเราทำงานให้กับพระองค์ท่านแม้จะไม่ไม่มีใครเห็นแต่สายตาของพระองค์ท่านก็ยังมองเห็นทุกท่านอยู่ทั่วทุกมุมของประเทศเราจึงทำงานให้กับสังคมประเทศชาตินี่คือสิ่งที่สำคัญก็อนุโมทนาในช่วงที่รอก็ต้องขออนุญาตสักนิดหนึ่งนะเป็นทุกท่านนะครับเดี๋ยวสักพักหนึ่งนะครับพระเดชพระคุณพระธรรมราชานุวัตร เจ้าคณะภาคสิบวัดโมลีโลกยารามนะครับซึ่งเป็นพระมหาเถระ เรียกได้ว่าเป็นนิรุตติกภาษาแตกฉานในภาษาและก็ที่สำคัญเป็นพระมหาเถระที่ถวาย การสอนภาษาบาลีกับในหลวงรัชกาลที่สิบ พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับอันนี้ทุกท่านได้ทราบเรียกว่าท่านแตกฉานในนิรุตติกภาษาได้จึงนำเรียนให้ทุกท่านได้เข้าใจได้ทราบนะครับและนอกจากนั้นนะครับพระมหาเถระที่มาร่วมในพิธีล้วนได้แล้วแต่เป็น ครูบาอาจารย์นะครับพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่คอยอบรมพร่ำสอนสร้างคุณประโยชน์สร้างบารมีให้กับพี่น้องในวันนี้ก็ชื่นชมและก็ยินดีกับทุกๆท่านเป็นอย่างสูงครับผมจึงบอกว่า เวลาท่านอยู่ที่ไหนท่านไม่ต้องกลัวมีสายตาแอบมองท่านอยู่ตลอดเวลา แอบชื่นชมในการกระทำของท่านตลอดเวลาท่านจะทำสิ่งที่ดีหรือสิ่งที่ไม่ดีสายตาก็แอบมองท่านอยู่ตลอดอันนี้คือสิ่งที่สำคัญถ้าท่านมั่นใจในคุณงามความดีมั่นใจใน การสร้างคุณงามความดีท่านก็จะเกิดความสุขและเป็นสุขอย่างยิ่ง และที่สำคัญกว่านั้นให้ท่านสร้างคุณงามความดีให้กับ สังคมประเทศชาติสมกับเป็นข้าราชการของพระองค์ท่านอันนี้ก็ขออนุญาตนำเรียนทุกๆท่านได้เกิดความฮึกเหิมตระหนักและก็ยินดีในความเป็นข้าราชการใต้เบื้องพระยุคลบาทของพระองค์ท่านอันนี้ ฉะนั้นในช่วงนี้อากาศอาจจะร้อนนิดหนึ่งแต่ถ้าสิ่งไหนที่สำคัญที่สุดสิ่งที่ปรับได้ดีที่สุดไม่มีอันไหนเกินร่างกายไม่มีอันไหนเกินคำว่าคน คนนี้สามารถที่จะปรับได้ทุกอย่างครับสภาวะที่อยู่ในขั้วโลกเหนือก็ปรับร่างกายได้มีความอุ่นอยู่ในขั้วโลกใต้ก็มีความอุ่นอยู่ในที่อากาศร้อนก็ปรับได้ความสมดุลที่สุดอุณหภูมิที่ปกติก็คือสามสิบหกองศาฉะนั้นถ้าท่านสามสิบเจ็ด สามสิบแปด สามสิบเก้าเรียกว่าท่านได้เป็นไข้ขึ้นมาแล้วถ้าสี่สิบก็เสี่ยงที่จะเกิดอาการช็อก แต่ในปัจจุบันเนาะสังคมเห็นบ้านเมืองที่ไหนก็ช่าง ทหารเวลาท่านจะตั้งชัยภูมิท่านก็จะเลือกมีป่ามีน้ำมีเขา อย่างสมบูรณ์นี่คือความเป็นอยู่ถ้าพี่น้องได้เข้าใจณจุดนี้ก็จะเห็นว่าการพัฒนาการจะสร้างต่างๆนี้ก็ดูที่ชัยภูมิถ้าบ้านไหนมีแม่น้ำล้อมรอบชัยภูมิของบ้านนั้นก็เกิดความ สมบูรณ์ นี่คือสิ่งที่สำคัญโดยเฉพาะอำเภอหัวตะพานมีน้ำมีป่ามีแม่น้ำจังหวัดอำนาจเจริญมีแม่น้ำตั้ง หลายสายที่ไหลผ่านนะครับไม่ว่าจะเป็นเซบกเซบาย ได้หล่อเลี้ยงพี่น้องครับในหนึ่งหนึ่งปีนี้สายน้ำธรรมชาติหล่อเลี้ยงให้พี่น้องกินอยู่อย่างสมบูรณ์ ได้เห็นได้เข้าใจนะครับดังนั้นคือในช่วงที่พอมีเวลาก็ขออนุญาตคุยสัพเพเหระกับทุกท่านนะครับคราวนี้ขออนุญาตนำเรียนขั้นตอนกระบวนการให้ทุกท่านได้เข้าใจเพื่อจะได้ปฏิบัติในทางเดียวกันนะครับ เมื่อได้เวลาเป็นอุดมมงคลนะครับประธานในพิธีตอนนี้เดินทางมาถึงบริเวณมณฑลพิธีพอดีนะครับพระเดชพระคุณพระธรรมราชานุวัตรเจ้าคณะภาคสิบนะครับได้เมตตาเดินทางมาถึงบริเวณวัดโคกรอและให้ท่านทุกท่านได้อยู่ในความสงบนะครับตั้งใจนะครับเมื่อทุกอย่างพร้อมเป็นอุดมมงคลท่าน ชนะชัชวาลวงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญพร้อมด้วยท่านจินตนาชัชวาลวงศ์นายกเหล่ากาชาดจังหวัดอำนาจเจริญเดินทางถึงบริเวณมณฑลพิธีเสร็จเรียบร้อยนะครับนั่งที่เก้าอี้รับรองเสร็จนะครับเมื่อในเวลาเป็นอุดมมงคลประธานก็จะได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยพิธีกรอาราธนาศีลประธานสงฆ์ให้ศีล หลังจากนั้นพระครูสิริศิรวัฒน์